การออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อไหล่ เพื่อป้องกันภาวะไหล่ติด และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ โดยอาจจะใช้ยางยืดสำหรับออกกำลังกาย หรือใช้ดัมเบลยกสำหรับยกน้ำหนัก โดยอาจจะเริ่มที่น้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ อาจจะเริ่มจากน้ำหนักที่น้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ โดยให้ทำท่าละประมาณ สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง เซต สองถึงสาม ครั้งต่อวัน แล้วก็ สามถึงห้า ครั้งต่อ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ ท่าบริหารกล้ามเนื้อไหล่โดยใช้ยางยืด ท่าที่หนึ่ง เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหมุนข้อไหล่ ท่าเริ่มต้นให้ผู้ป่วยยืนกางขาเท่ากับความกว้างของขนาดลำตัว มือสองข้างจับยางยืด งอข้อศอกประมาณ เก้าสิบ องศา ค่อยๆออกแรง ดึงยางยืดไปทางขวา ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆหย่อนยางกลับ ทำสลับกับข้างซ้าย ค่อยๆแบะไหล่ซ้ายออก ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆหย่อนยางกลับในท่าเริ่มต้น ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่สอง เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อกลางไหล่ ท่าเริ่มต้น ยืนกางขาเท่ากับความกว้างของช่วงตัว มือสองข้างจับยางยืด โดยให้ยางยืดอยู่ด้านหลัง จากนั้นค่อยๆออกแรงดึงยางยืดกางแขนขึ้น ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆหย่อนยางยืดกลับในท่าเริ่มต้น ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่สาม เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อสะบักด้านหลัง ท่าเริ่มต้น ยืนกางขาเท่ากับความกว้างของช่วงลำตัว มือสองข้างจับยางยืด ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้นค่อยๆดึงยางยืด กางแขนออกและค่อยๆหุบสะบักเข้าหากัน ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วผ่อนกลับ ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่สี่ เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อสะบักด้านหลัง ท่าเริ่มต้น ยืนกางขาเท่ากับความกว้างของช่วงตัว มือสองข้างจับยางยืดระดับไหล่ จากนั้นค่อยๆออกแรงดึงยางยืดกางแขนออกด้านข้าง ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหุบแขนกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่ห้า เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อเหยียดข้อไหล่ ท่าเริ่มต้น ยืนหันข้าง กางขาเท่ากับความกว้างของช่วงลำตัว มือสองข้างจับยางยืด ยื่นแขนไปด้านหน้า จากนั้นค่อยๆเหยียดแขนซ้ายไปทางด้านหลัง ประมาณ สี่สิบห้า องศา ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นค่อยๆผ่อนยางยืดคืน สู่ท่าเริ่มต้น ทำสลับกับข้างขวา เหยียดแขนขวาไปทางด้านหลัง ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วผ่อนกลับ ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง ท่าออกกำลังกายโดยใช้ดัมเบล ท่าที่หนึ่ง ท่าบริหารกล้ามเนื้อหมุนข้อไหล่ ท่าเริ่มต้น ให้ผู้ป่วยนั่งงอข้อศอกสองข้างประมาณ เก้าสิบ องศา มือสองข้างถือดัมเบล ต้นแขนแนบลำตัว จากนั้นค่อยๆหมุนไหล่ขวาแบะออกด้านนอก ค้างไว้ ห้า วินาที นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหมุนกลับในท่าเริ่มต้น ทำสลับกับแขนซ้าย ค่อยๆหมุนไหล่ซ้ายออกด้านนอก ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหมุนไหล่กลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่สอง ท่าบริหารกล้ามเนื้อกางแขน ท่าเริ่มต้น ให้ผู้ป่วยยืนกางขาเท่าขนาดความกว้างของช่วงตัว มือสองข้างถือดัมเบล แขนแนบข้างลำตัว จากนั้นค่อยๆกางแขนขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศา ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆเอาแขนลง ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่สาม ท่าบริหารกล้ามเนื้อหมุนข้อไหล่ ท่าเริ่มต้น นอนตะแคงทับซ้าย มือขวาถือดัมเบล ต้นแขนแนบข้างลำตัว ลำตัวเหยียดตรง จากนั้นค่อยๆหมุนแขนขวาขึ้น โดยที่ลำตัวไม่แอ่น ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหมุนแขนกลับสู่ท่าเดิม ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง สลับกับข้างซ้าย ท่าที่สี่ ท่าบริหารกล้ามเนื้อสะบัก ท่าเริ่มต้น ให้ผู้ป่วยนอนคว่ำ มือขวาถือดัมเบล ห้อยแขนขวาลงข้างเตียง มือซ้ายแนบข้างลำตัว จากนั้นค่อยๆยกแขนขวากางขึ้น เก้าสิบ องศาระดับไหล่ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆเอาลง ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง ท่าที่ห้า เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อสะบัก นอนคว่ำ มือขวาถือดัมเบล มือซ้ายแนบข้างลำตัว ปล่อยแขนขวาลงข้างเตียง จากนั้นค่อยๆยกแขน ชูขึ้นเหนือศีรษะ ห่างจากศีรษะประมาณ สี่สิบห้า องศา ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆเอาลง ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้ง